เรื่องเล่าเรื่องสั้นเรื่องจับลูกเลี้ยงมาทำเมีย สวัสดีครับ ผมมีชื่อว่าไม้ครับ ปีนี้ผมอายุ 30 ต้นๆ และตัวของผมเองก็ได้มาอยู่กินกับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าเจ๊พัดครับ ใช่แล้วครับทุกคน ทุกคนอาจจะงงทำไมผมเรียกเมียของผมว่าเจ๊พัด นั่นก็เป็นเพราะว่าเจ๊พัดนั้นมีอายุมากกว่าผมเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับ เธอเป็นแม่ม่ายลูกหนึ่ง ซึ่งลูกสาวของเจ๊พัดนั้น เธอมีชื่อว่าน้องจูน น้องจูน เธอมีอายุน้อยกว่าผมไม่กี่ปีเองล่ะครับ และน้องจูนนั้นก็ยังคงเรียนอยู่มหาลัยปีที่ 4 บ้านของเมียผมนั้นเป็นคนรวยมากครับ เพราะว่าเมียของผมเธอมีห้องเช่าอยู่หน้าโรงงานหลายหลายห้องอยู่ และสมัยก่อนผมเองก็เคยเช่าห้องอยู่นะครับ และผมเป็นหนุ่มโรงงาน และเมื่อผมมาทำงานโรงงานนั้นปุ๊บ เวลาที่เจ๊พัดหรือเมียของผมมาเก็บค่าเช่าที่ห้อง เธอก็ชอบผมตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับ แรกๆผมก็ไม่ได้สนใจเธอสักเท่าไหร่ ก็ยังไงได้ล่ะครับ เจ๊พัดเธออายุรุ่นแม่ของผมสักขนาดนั้น และผมเองก็ไม่อยากที่จะให้ใครเขาว่าว่าผมหวังที่จะตกถังข้าวสารนะครับ แต่เนื่องด้วยเจ๊พัดเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ เจ๊พัดพยายามจะจีบผมมาโดยตลอด จนผมใจอ่อน แล้วก็รักเจ๊พัดในที่สุด หลังจากนั้นผมก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านกับเจ๊พัด ขอบอกเลยว่าบ้านของเจ๊พัดนั้นใหญ่มากๆ แรกๆผมก็ทำอะไรไม่ถูกหรอกครับ ยิ่งมาเจอน้องจูนที่เป็นลูกเลี้ยงของผมด้วย ผมยิ่งทำตัวไม่ถูกใหญ่ เพราะว่าผมมันคนจนนะครับ ก็เลยไม่ค่อยกล้าจะแสดงออกสักเท่าไหร่ แต่รู้สึกว่าคนภายในบ้านนั้นก็จะเป็นกันเองกับผมเรื่อยมา และหลังจากที่ผมมาอยู่กับเจ๊พัดหรือเมียของผมนั่นแหละครับ ก็ไม่ต้องบอกนะครับว่าเมียของผมนั้นอดอยากมาแค่ไหน เธอมักจะชวนผมขึ้นห้องตลอดเลยครับ ผมก็ไม่เคยขาดได้สักครั้งหนึ่ง จนอยู่มาวันหนึ่งเจ๊พัดขอเบิ้ลเลยครับ เมื่อผมมีความสุขกับเมียของผมในรอบเช้าไปแล้ว แล้วก็ลงมากินอาหารตามปกติ เจ๊พัดบอกว่า นี่นี่ไม้คะ ฉันยังไม่อิ่มเลยอะค่ะ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้ว เราขึ้นไปทำต่อดีกว่านะคะ ฉันยังรู้สึกค้างๆอยู่มากเลยค่ะ ผมก็เลยบอกว่า เอาอีกแล้วเหรอที่รัก เราสองคนเพิ่งจะจัดกันเมื่อเช้านี่เองนะครับ ผมว่ารอคืนนี้ดีกว่าไหม เจ๊พัดก็เสียงออดอ้อนสะดิดสะดิ้งเป็นผู้หญิง สาวๆเลยครับ ไม่เอาอะค่ะที่รัก ฉันต้องการตอนนี้แหละนะคะนะคะ จัดให้ฉันหน่อยนะ ผมก็เลยยิ้มแล้วบอกว่า อ้อนเป็นสาวๆไปเลยนะครับที่รัก อายุไม่ใช่น้อยๆแล้วนะ ผมว่าอย่าหักโหมมากเลย เดี๋ยวเป็นอะไรขึ้นมา แล้วจะอดยาวๆนะครับ เจพัทสะดิดสะดิ้งต่อนะครับ เห็นฉันอย่างเงี้ย ฉันยังแข็งแรงดีนะคะที่รัก มามะ เดี๋ยวเราอะทำเสร็จแล้ว เราก็ออกไปเก็บค่าเช่าห้องกันต่อเลยค่ะ ผมก็เลยยิ้มแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ หลังจากที่กินข้าวกันเสร็จแล้ว ผมก็ไปจัดให้เจ๊พัดต่ออีกรอบหนึ่งตามคำขอ หลังจากนั้นเราสองคนก็ไปเก็บค่าเช่าด้วยกัน และเราทั้งสองคนก็ทำแบบนี้เรื่อยมา จนอยู่มาวันหนึ่งเจ๊พัดได้ล้มป่วยอย่างกระทันหัน และไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้ ก็เลยต้องนอนอยู่แต่ในห้องตลอดเลยครับ ผมก็เลยต้องคอยดูแลเจ๊พัดมาโดยตลอดเช่นกัน จนมาถึงวันที่น้องจูนเรียนจนจบมหาลัยแล้วกลับมาอยู่ที่บ้าน เมื่อน้องจูนกลับมาก็ถามผมว่า น้าไม้น้าไม้ เห็นแม่ของหนูไหมคะน้า ตั้งแต่หนูกลับมาเนี่ยยังไม่เจอแม่ของหนูเลยค่ะ ผมก็เลยตอบว่า อ๋อ แม่ของน้องจูน เธอป่วยอยู่น่ะ แล้วก็นอนพักรักษาตัวอยู่บนห้องน่ะ น้าต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิดหน่อยน่ะ น้องจูนจึงบอกว่า อ้าว แม่ของหนูป่วยเหรอคะน้า ทำไมน้าไม้ไม่โทรไปบอกหนูบ้างนะคะ หนูจะได้กลับมาดูแลแม่บ้างน่ะ ผมก็เลยบอกว่า จริงๆน้าก็อยากจะโทรไปหานะ แต่แม่ของน้องจูนเขาขอเอาไว้น่ะ เขากลัวว่าน้องจูนจะเสียการเรียนได้ แค่นี้นะดูแลได้สบายๆน่ะ น้องจูนจึงบอกว่า งั้นหนูขอตัวไปดูแม่ก่อนได้ไหมคะนะ เดี๋ยวแม่จะหาว่าหนูกลับมาแล้ว ไม่ไปดูแม่เขาหน่อยน่ะ แล้วน้องจูนก็ขึ้นไปหาเจ๊พัดที่ห้องนอน หลังจากนั้นน้องจูนก็ลงมาแล้วบอกว่า เนี่ยนะ หนูกะว่าจะไปหางานทำซะหน่อย แต่แม่บอกหนูมาว่าช่วงเนี้ย ให้หนูกับน้าช่วยกันดูแลห้องเช่าไปก่อนนะคะ หนูก็เลยยังไปไหนไม่ได้หรอกค่ะ ดีแล้วล่ะน้องจูน มาดูแลกิจการของแม่ดีกว่านะ ไม่ต้องไปเป็นลูกน้องของใครเขา น้ามันก็แค่คนอื่น น้าก็อยากให้น้องจูนอะลงมาดูแลอย่างเต็มตัวน่ะ น้องจูนจึงบอกว่า แหม่แม่นะ อย่าพูดแบบนั้นสิ น้าก็มาอยู่กับแม่ของหนูหลายปีแล้วนะคะ เราคือครอบครัวเดียวกันนะคะ อย่าคิดมากสิคะ ผมก็เลยยิ้มแบบมีไมตรีจิต แล้วก็บอกว่า งั้นน้าจะออกไปเก็บค่าเช่าที่ห้องที่หน้าโรงงานนะ น้องจูนจะไปกับน้าด้วยไหมล่ะ น้องจูนจึงบอกว่า ไปสิคะน้า หนูจะได้ไปเรียนรู้ธุรกิจของแม่ไปด้วย เพราะตั้งแต่หนูเกิดมา หนูก็ไม่ค่อยจะได้สนใจสักเท่าไหร่เลย และหลังจากนั้นผมกับน้องจูนก็นั่งรถออกไปเก็บค่าเช่าด้วยกัน พอเราไปเก็บเงินกันเสร็จแล้ว น้องจูนทำตาโต โอ้โหนะ ค่าเช่าห้องมันได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย หนูก็เพิ่งจะรู้นะเนี่ย เดือนเดือนหนึ่งแม่ได้เงินเป็นแสนเชียว เอาน้องจูน ก็แม่ของน้องจูนอ่ะ มีหลายห้องให้คนเข้าเช่านี่นา มันก็ต้องได้เงินเยอะเป็นเรื่องธรรมดาสิ น้องจูนยิ้มแล้วบอกว่า แล้วตอนนี้นะต้องเอาเงินไปให้แม่ของหนูเก็บหรือเปล่าคะเนี่ย อ๋อ เปล่าหรอกน้องจูน คือว่านะต้องเอาเงินส่วนเนี้ยไปจ่ายค่าน้ำกับค่าไฟที่ตัวเมืองก่อนน่ะ แล้วน้าจะเก็บเอาไว้เอง เพราะแม่ของน้องจูนฝากให้น้าดูแลไปก่อนน่ะ น้องจูนก็เลยยิ้มแล้วบอกว่า งั้นน้าช่วยแบ่งให้หนูใช้มั่งสิคะ ได้ไหมคะ แม่คงไม่รู้หรอก เนี่ยมือถือของหนูอ่ะมันก็รุ่นเก่ามากๆแล้วด้วย แต่หนูอะอยากได้เครื่องใหม่อะค่ะนะ นะคะนะ ซื้อมือถือให้หนูหน่อยสิ ผมก็เลยตอบไปว่า เฮ้ย ไม่ได้นะน้องจูน แม่ของน้องจูนอุตส่าห์ไว้ใจให้นะ เป็นคนดูแลเงินส่วนนี้ ถ้าแม่น้องจูนรู้เข้าอ่ะน้าจะซวยเอาได้นะ น้องจูนก็เลยอ้อนผม เอาเถอะน่านะ แม่ของหนูไม่รู้หรอกค่ะนะ นะคะนะ นะคะนะคะ ถ้าน้ายอมซื้อให้หนู หนูจะยอมเป็นเมียของน้าอีกคนเลยค่ะ ดีไหมล่ะคะ หนูรู้นะ ว่าน้าน่ะ อดมีความสุขกับแม่ของหนูมาสักพักหนึ่งแล้ว ใช่ไหมล่ะคะ ผมนี่กลืนน้ำลายเลยครับ ไม่คิดว่าจะได้ยินคำนี้จากปากของน้องจูน ผมก็เลยบอกไปว่า อะไรนะ น้องจูน จะมาเป็นเมียของน้าอีกคนเหรอ ไม่ได้นะ แม่ของน้องจูนอ่ะคงไม่ยอมแน่ๆเลย น้องจูนเอานิ้วมาปิดปากของผม ก็อย่าบอกแม่ของหนูสิคะ แค่นี้เอง หนูไม่คิดมากหรอกไอ้เรื่องแบบเนี้ย แค่จะเป็นเมียของน้าอีกคน มันจะเป็นอะไรไป ยังไงซะน้าก็ยังดูหล่ออยู่เลย เมื่อผมได้ยินแบบนั้น แล้วผมจะรออะไรล่ะครับ ของสวยๆงามๆแบบเนี้ย ไม่ได้มีโอกาสเจอบ่อยๆ ผมก็เลยพาน้องจูน แวะเข้าโรงแรมในทันที หลังจากที่เรามีความสุขกันแล้ว ผมก็พาน้องจูนไปซื้อมือถือรุ่นใหม่ตามที่น้องจูนอยากได้ และหลังจากนั้นมาผมกับน้องจูน ก็แอบมีความสุขด้วยกันตลอดๆ ในขณะที่เจ๊พัดนอนอยู่ในบ้าน และหลังจากนั้นเพียงไม่นาน เจ๊พัดก็จากไปด้วยร่างกายที่อ่อนแอมากนัก ผมกับน้องจูนเรารู้สึกเสียใจมากๆ ที่เจ๊พัดจากไปอย่างกระทันหัน หลังจากเสร็จงานของเจ๊พัดแล้ว ผมกับน้องจูนก็ยังคงแอบมีความสุขกันอยู่ โดยที่ยังไม่มีใครรู้เรื่องว่าผมกับน้องจูนนั้นได้แอบเป็นผัวเมียกันมานานแล้ว จนเวลาผ่านไปเป็นปีๆ ผมจึงได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการว่า น้องจูนคือเมียของผมอีกคนหนึ่ง ทุกคนและญาติของน้องจูนเขาก็รับได้กันนะครับ เพราะเจ๊พัดนั้นได้จากไปนานแล้ว แล้วหลังจากนั้นมาผมกับน้องจูนก็ได้ช่วยกันทำมาหากินกันอย่างจริงจัง ธุรกิจห้องเช่าจึงเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ จนผมกับน้องจูนก็ได้มีทายาทด้วยกันในที่สุด หลังจากนั้นเราทั้งสองคนก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขที่สุดเลย